ค่ะ จากต่างจังหวัดมาแต่ทางไกลนะคะ เอาแนวมาฝากพอมีหยังแด่ก็แม่สตอติ
มีเงาะ กับสะตอ
บักเงาะกับ
สตอกับอัน
โอ
เงาะ
บักสะตอ
้ได้ฮอดสตอมาฝาก
มาซื้อเอาอยู่อั่นข้างทางนี่ล่ะอยู่แถวอันวังทองน่ะ
ติ
เอออิหยังก่อนนครไทยลมสักน่ะ
ค่ะ จากต่างจังหวัดมาแต่ทางไกลนะคะ เอาแนวมาฝากพอมีหยังแด่ก็แม่สตอติ
มีเงาะ กับสะตอ
บักเงาะกับ
สตอกับอัน
โอ
เงาะ
บักสะตอ
้ได้ฮอดสตอมาฝาก
มาซื้อเอาอยู่อั่นข้างทางนี่ล่ะอยู่แถวอันวังทองน่ะ
ติ
เอออิหยังก่อนนครไทยลมสักน่ะ
ค่ะ
ปู่เพิ่นว่าบวชบักกล้วยก็บวชบักอื้อล่ะ หัวจนว่า
เออ บวชบักกล้วยกับบวชบักอื้อแต่ว่าบวชนาคน้อยมันบ่ใส่
หัวอยู่ผู้เดียว นางน้อยบ่
นั่งหน่อยใส่กะทิใส่เอียงดอกใส่น้ำตาลน้ำบ่ว่าซั่น
กะทิติ บ่มีไผกินมันบวช เออได้นั่งหัวอยู่ผู้เดียวว่าติแม่
ได้นั่งหัวอยู่ผู้เดียว
สายบุญเพิ่นก็ มาร่วมบุญนำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ เดี๋ยวสินิมนต์ปู่ให้ค่ะ นั่งหัวอยู่ผู้เดียวว่าติแม่
จ้ะ เบิ่งหมดมื้อแล้วว่าจะมีคลิปอันใดออกมาก็เบิ่ง
นั่งหัวขวัญปู่อยู่ติ
จ้ะ ก็ยังว่าปู่ก็โอ้ยจะแม่นปลอบใจลูกหลานดีเนาะซั่นดอก ทุกข์ยากปานใดก็ได้หัวเราะ
ฟันบ่ทางหลังดูผาเบียงบ่ ผาเบียงบ่ผาเบียงบ่
ตามเบียงมา เบียงอยู่แต่มันเบียด
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับขันเด้อปู่เด้อลูกหลานมากราบคารวะมานำปัจจุปัจจัยมาร่วมสร้างให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ เออฮะ เอามาลูกมา เออ แต่งขันห้าคารวะ
สาธุ
องค์ปู่ตา ปู่ชีพะขาว ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่อง เออ มื้อนี้ลูกหลานเดินทางมาแต่ทางไกลเลย
ครับผม
ป๊าด ทางมาไกลคักไกลแน่ ไกล ทางมาเหนื่อยคัก
ครับผม
ไกลอยู่นะ
ขี่รถสองมื้อพุ้นได้จังฮอดได้
พันกว่าโลพุ้นแหล้ว จัง
เออ ขี่มื้อเดียวบ่ฮอดเด้อนะลูกเนาะ
ครับ
ไปมาด้วยน้ำใสใจจริง มาด้วยความศรัทธาเด้อพ่อ บ่ฮักอีพ่อบ่มาได้ว่าซั่น
แม่นแหล้ว บ่ฮักบ่มาแล้วเนาะ
เออ
ก็อยากเห็นอีพ่อนี่
คันมาก็ให้สมความคิดฮอดเด้อพ่อว่าซั่น เนาะ ไกลปานใดก็บุกป่า ฝ่าดงมา
ครับผม
ผ่าฝนมาเนาะลูกเนาะ เออ ตั้งว่ากว้างว่าไกล โอ้ ทางไกลคักเนาะลูกเนาะ อ่ะ ในเมื่อมาแต่ทางไกล เดี๋ยวจะมีรางวัลเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวจะมีรางวัล อ้าว พ่อรับขันก่อนนะลูกนะ มาลูกมา เออ คือว่าอีนางหยังก็ลูก
ชื่อพงษ์จ้ะ
ชื่อพงษ์
จ้ะ
เออ ถามว่าสิได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานบ่ พอได้ เป็นหยังคือบ่ได้ เออ ได้ตั้งมกตั้งใจมาหาพ่อนะลูกเนาะ
จ้ะ
เออ ก็ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรงนะลูกเด้อ
จ้ะ
ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา กิจการงานก็ให้เจริญก้าวหน้า โชคสิใหญ่บ่พอหัวสิมา ว่าบ่มันใหญ่เติบหรือบ่ จะได้โชคใหญ่เติบอยู่นะ
โอ้ สาธุ สาธุ
สาธุ
โชคคือหยังเนาะ โชคใหญ่บ่มันช่างบ่เนาะปะว่าอีกแล้ว
คันบ่ได้ บ่ได้มาหาปู่อีกแล้ว
ว่าต้องมาแม้ไกลปานใดก็ได้มาเด้อ
จ้ะ
ว่าด้วยแรงคิดถึงและแรงศรัทธานะลูกเนาะ
จ้ะ
ไกลปานใดก็ได้มาขุดน้ำบ่อก่อศาลาสร้างอานิสงส์สร้างส่วนบุญให้แก่เจ้าของ เพื่อภพภูมิภายหน้าตายไป ได้มีที่พึ่งพาอาศัยเด้อลูกเด้อ
จ้ะ
คอยเฮ็ดคอยสร้างสะสมบุญไปเรื่อยๆ ลูก มันเป็นได้ คอยเฮ็ดไป บ่แม่นว่าสิทานเทื่อเดียวนะ ทานไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ คือกับเฮากินข้าวลูก คาบนี้ได้กินแล้วแม่นบ่ ก็ยังคาบหน้าคือเก่า คือการทำบุญคือกันนะลูกเด้อ คอยเป็นคอยไป เออ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ คือบันไดนั่นน่ะ เออ บ่ยากบ่ช้าดอก พ่อพาขึ้นไปเรื่อยๆ เด้อลูกเด้อ
จ้ะ
การทำบุญไม่ต้องไปบีบบังคับใคร ขอให้เกิดจากจิต ขอให้เกิดจากใจ บารมีนั้นค่อยจะเกิดขึ้นนะลูกนะ เออ ว่าเป็นหยัง ว่าอีหยัง อีหยังกองกอย กองกอก กองกอยอยู่ เออ ว่ามืออื้อหยังแล้วลูกเด้อ คือได้โชค
หลานถามแน่ ลูกชายหลาอยู่บ้านเฮ็ดจั่งใดสิแก้ได้บ่จ้า
เออ คือได้บ่ว่าค่ะ เออ ตามนิสัยเนาะ เว้ายาก
ยากอีหลีแล้วพ่อ
เว้ายากยาก เว้ายากปากกูอยากเด้อ ว่ามันธรรมดาเด้อ เว้ากับลูกกับเต้า ใครแด่แต่เอาหัวมันจุ่มน้ำปอดปอดปอดว่า
ถามพ่อ
เออ ว่าเป็นตาเว้านำ
มีวิธีแก้ได้บ่ สิแก้ได้บ่
เออ วิธีมันก็หายากอยู่เนาะ มันเป็นนำดวงเขานะลูกเนาะ
จ้ะ
อยู่กับดวงลูก ผู้อื่นไปแก้ให้ก็บ่ได้เนาะ บางอย่าง ได้แต่ภาวนาเนาะลูกเนาะ ได้แต่อธิษฐานภาวนาคือ อ่ะ ลองเบิ่งนะลูกเด้อ อธิษฐานลองดู เออ เรื่องร้ายก็คือกลายเป็นดีนะลูกเด้อ อ่ะ ค่อยเป็นค่อยไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ ของผู้ใดอีกวะ
ชื่อแก้วจ้ะ
อันนี้คือว่าจังไหนก่อน
ชื่อจริงนะ
เอาชื่อจริงเลย
เออ
เอาชื่อปลอมก็เอา เอาชื่อได้บอกปลอมปลอม
เอาว่ารางวัลปลอม
เออ สิได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้หมานบ่อีพ่อมามื้อนี้ว่าข้างข้อเคยเบิ่งหายบ่มีดอกลูก ถามหาโชคหาลาภกับพ่อได้เด้อ บ่ได้หลายเนาะลูกเนาะ
ได้หลายได้
ได้หลายจังได๋เจ้าของซื้อหน่อย ซื้อหน่อยอยากได้หลายมันสิได้ติ เจ้ามือเขาก็บ่จ่ายเด้ ซื้อหน่อยเนาะลูกเนาะ อ่ะ คือพ่อให้ได้หลายก็ว่าค่ะ พ่อบ่ได้ซื้อเนาะ ลูกหลานเป็นผู้ซื้อนะ อธิษฐานเอาได้อยู่ดอกลูก ใจเย็น ใจเย็น บางเทื่อบางทีกะบุญ ถึงทานเฮามาบ่ทอกันเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
เออ อยากได้หลายอยู่ดอกพ่อ แต่ว่าหันได้หน่อยว่าค่ะ อ่ะ มาหาพ่อวันนี้ลองเบิ่งว่าสิได้หลายบ่ มาตั้งว่ากว้างว่าไกล เดี๋ยวพ่อจะมีรางวัลให้ทุกคนนะลูกนะ
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวสิแจกผู้ละเท่าไหร่หูจักบ่ลืม
ผู้ละเท่าไหร่ครับ
อำไว้ก่อน
อำไว้ก่อน รอให้ลุ้นกันครับ
โอ้ย อำไว้
ครับผม
ไม่เป็นไรนะลูกนะเฮงๆ
ครับ
แล้วก็รวยๆ ค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวพ่อจะพิจารณานะลูกนะ อ้าว ของใคร
จ้ะ
ใช่วัน
จ้า
อันนี้เขาเอิ้นว่าใช่
สายหมานครับปู่
สายงวก เขาว่าหันเขางวก ชื่อว่านายธันวาใช่ไหม
ครับปู่
เพราะว่ายังไม่ถึงมกราก็เลยธันวาไปก่อนนะลูกเนาะ นายธันวานามสกุลอะไร แมวยังวะ
ครับ
เอาแมวบ่ตายเนาะ แมวยังนามสกุล โอ้ มาดื้อแท้ หมอ โอ้ ชื่อกะไพเราะเพราะพริ้งเนาะ ธันวานามสกุลแมวยังวะค่ะ แมวบ่ตายแล้วลูกเด้อ นามสกุลบอกเขา
ครับ
เวลาไป เออ นามสกุลชื่อ นามสกุลหยัง แมวบ่ตาย เอาเวลาเขาว่าแมวบ่ตาย แมวยังครับ ก็บอกจังคือตัว ไม่ความพอว่าค่ะ
แม่นอยู่ปู่
แม่น
เออ ของมันแมวงั่งเนาะแมวว่าตายเนาะลูกเนาะ ก็ต้องบอกจังคือตัว เออนายท่านว่างนามสกุลอะไรแมวไม่ตายครับ เป็นยังคือว่าแมวว่าตายแมวนั่งครับ เนาะ
ครับผม
โอ้ตอบแบบกวนๆเนาะเขาถือว่าอะไร ถามว่านายธันวาจะมีโชคมีราบมีโชคมีหมานไหมมี เคาะถึงเว้นห่างบ่มือแล้วลูกเด้อจะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาน
ครับ
ด้วยบุญชิ้นชาติพระชมสั่งบุญมาเรื่อยๆแล้วลูกเด้อถึงเวลาก็เบิกบุญได้นายท่านว่าคือเบิกบุญได้
ครับ
เดือนสิงหานี่ล่ะ ท่านว่าเหมือ
ครับ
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 บัดที่แรกว่าสิไปเบิกเดือนท่านว่ามกราคนได้ เอาพอโยนหายมา1 สิงหานะลูกนะ
ครับ
เอาจังคือแม่เมื่อได้มากราบคารวะถึงหอปู่ชีพะขาวเดี๋ยวพ่อจะให้โชคให้ราบให้โชคให้หมานะลูกนะ
ครับ
เออพ่อถือโยนเขามาวันที่1 สิงหาแม่เมื่อได้มาแล้วนะลูกเนาะ
ครับ
มายากหนักเลยพอทางกับไก่ว่าจังนะ ในเมื่อได้มาตั้งใจมาเดี๋ยวพ่อจะให้ เอาจังคือเด้อท่านว่าเด้อ
ครับปู่
เอาเดือนสิงหาค่ะเด้อ
ครับ
เอาจัก วันที่เท่าไหร่เนาะถึงจะมาหาวันที่8 15
วันที่85
ครับ
เอาวันที่8 15แล้วลูกเด้อ
ครับ
มันค่อยจะหึงแล้วมันก็ค่อยจะรวยจะมาหาพอใหม่ เด้อ
ครับปู่
เออวันที่1 สิงหา ได้วันที่85ปู่บอก85นะพ่อนะบอกฉัน พอคือบอกว่า8คือพอคือบอกว่า8คือกันยังว่าน้ำมันมันขึ้น
อื
มือเท่าพ่อกระบอกเราได้ลืม
ม ครับผม
น้ำมันกะคืนร่างรถกะคืนเพราะว่าทางมันจืดฝนตกแห้ง
ครับ
เขาว่าบ่เอาแล้วบ่เอาแล้ว8 10บ่เอาคือเอา85ค่าร่างรถปะค่ะ บักรามามือนี่ก็จะลืมไปร่างรถแล้วลูกเด้อ
ครับ
ร่างรถค่าร่างรถกับ 85ไม่แค่นั้น
ครับ
ไม่มีอะไรมากมาย พอคือบ่แปดคือพอคือบ่แปดคือกันยังว่าเขาคืนเขาคืนเขาใจว่า
ครับ
เขาคืนแล้วลูกเด้อ
ครับ สาธุ
เออเรื่องบ่อยู่หมองเก่าก็คืนไปเรื่อยว่าอันใดก็ได้ มีราเศรษฐกิจเนาะให้มันบอกใช่พ่อเพียงพ่อเพียงมันคือพ่อเพียงจังไรอีหยังก็คืนเอาคืนเอาแล้วเอง
ครับ
ให้ว่าปลาแดกกับขวดละเท่าไหร่บัตรที่แรกขาย15มันบอก
ครับ
คืนได้ยืมคืน16 บาท
ขึ้น16ติปู่
เออให้มันเศรษฐกิจพอเพียงว่าค่ะ มันคือพ่อเพียงมองไรเอาเรื่อยๆมา
ครับผม
เศรษฐกิจขึ้นเรื่อยๆอันใดมันก็เริ่มแพงมั้งข้าวยากหมากแพงนะลูกเนาะ
ครับผม
ครับผม
บัตรที่แรกอายุ15ขึ้นมากอายุ16
บัตรที่แรกค่าน้ำมันรถกับ84ขึ้นมา85อีกไหมลืม
ครับผม
อีหยังความแน่นอนคือความบ่แน่นอนนะลืมเนาะ
ครับผม
โปรดพิจารณานะลูกนะ
ครับ
พิจารณาเบิ่งแล้วลูกเด้อจะได้โชคใหญ่ลูกบักหลาจะได้โชคไงนะลูกเด้อ
ครับปู่
จะได้กลับมาหาพ่ออีกนะลูกนะ
มาแท้ๆครับ
ไม่นานเกินรอต้นมะขามก็ง่ายเด้อลืม
โอ้ต้นมะขามก็ใหญ่ติปู่
ต้นบักขามก็สิตากฝนมาอีกแล้ว
ปา ด
เนาะ
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันจังชุ่มฉ่ำเนาะ
ครับผม
ได้กลับมาหาพ่ออีกแล้วลูกเด้อ
ครับ
ได้มาเฮ็ดได้มาสร้าง ชวนบุญชวนกุศลที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างไป กะหวังเพื่อภพภูมิภายหน้าหรือปัจจุบันชาตินี้นะลูกเนาะ
ครับ
ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข หางมือดีได้ทุกผู้ทุกคนมานำกัน ให้ร่ำให้รวยแล้วลูกเด้อ หางมือดีได้แล้วลูกเด้อ
ครับ
ให้เดินทางปลอดภัย สมกับได้มาหาพ่อ สมกับความหวังตั้งใจรอขนาดได้อีพ่อมา ทางไหนทางนี้บ่โหจ้าง
ใช่ครับ
ถือว่าจังไดอัน
ชื่อยนต์ เพียรไธสงจ้ะพ่อ
ใครรู้คือย่นรถย่นบ่ว่าเนาะ ถามว่าสิได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานบ่ อีพ่อมาทุกข์มายากแต่อีพ่อเอ้ย จังได๋สิได้คือบ้านคือเมืองเขาว่าซั่น
จ้ะ ตั้งปีตั้งชาติก็บ่ได้จักเทื่ออีพ่อเอ้ย
แต่คือจังได๋จะสิได้เนาะ อีพ่อไปนั่งเบิ่งอยู่คือบ่ฮู้จักว่าซั่น คักแน่เนาะ
อีพ่อแล้ว ซอยมาตั้งกว้างตั้งไกลปานนี้
ถามว่าสิได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานบ่ ขอเข็งเบิ่งหายบ่มืออยู่ดีมือแห้งเอาแล้วลูก ถามว่าสิได้โชคได้ งวดนี้ได้ งวดบ่หันบ่ได้ งวดนี้สิได้น้ำหมู่อยู่แล้วลูกเด้อ
จ้ะ
เวลาเขาพาไปล้างรถก็ไปล้างซอยเขาเด้ ไป 15 บาทนั่นน่ะ
จ้ะ
เด้อลูกเด้อ
จ้ะ
7087
ไปล้างรถด้วย อย่าว่าพ่อไม่เตือนนะลูกนะ
จ้ะ
อย่าลืมล่ะ แฮงเป็นคนขี้ลืมลูก
แม่นอยู่
ฮอดมื้อกูลืมแล้วถูมาหยังเขา ก็กูคาดเอาดอกกูทึ่งหน่อยพัดว่าดิ อ่ะ เดี๋ยวพ่อสิซอยแล้วลูกเด้อ ได้มาหาพ่อถึงสถานที่อธิษฐานจิตเอา ขอบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาว ของปู่ตา ปู่คุ้ม ปู่บุญคุ้มแล้วลูกเด้อ ผู้ถูกขึ้นเก้าดอกอธิษฐาน ผู้ข้าอยากเฮ็ดอยากสร้าง ผู้ข้าอยากวิทย์หนี้วิทย์สิน อยากแก้ปัญหาได้ อยากเฮ็ดอยากสร้างไปนำแม่ครู จ้ะ ก็อธิษฐานเอาแล้วลูกเด้อ อันใดดีอันใดงามก็เว้า แต่ว่าอย่าไปหวังว่าสิได้ผัวใหม่น่ะนะ บ่ได้ดอก
โอ้ย บ่เอาดอกพ่อเอ้ย เฒ่า
คันผู้ใดคิดน่ะนะ แม่ก็จบบ่เจ้าของได้ว่าสิได้ส่ำใด
อายุหลายแล้ว บ่เอาแล้ว บ่ได้ปรารถนา
ว่าหลายก็อยากได้อยู่แล้ว ผู้ละคนนั่นน่ะ
ผู้ใด
ปรารถนาได้แต่อันนี้แล้ว อัน
งอนี่
โชคลาภนำพ่อนี่แหล้ว
เฒ่าเฒ่าเหี่ยวเหี่ยวก็อยากได้ผัวกับมือได้มันบ่แม่นธรรมดาเลยคนต่างจิตต่างใจก็ยังว่าเบิ่งกระจกแง่เงาเบิ่งแล้วผู้ใดก็ได้ว่าแต่ของสวยบ่ช่างว่าช่าง
ขอน้ำมนต์ปู่ ขอให้
มันบ่ช่างอีหลีล่ะลืม
ครับผม
มันตาได้ โอ้ยพออยากได้ผัวว่าค่ะมาเว้ากับพ่อแม่อายุ80แม่ โอ้ยพอละอุกอังนะ พอลูกบ่ขอหยังบ่ขอให้มีผู้เลี้ยงผู้เกลียอยากได้ผัวว่าค่ะ
โอ้ย บ่แม่นผู้กวดสวดๆอยู่ข้างๆทางดังอยู่ปู่
ย่านแม่อีนั่งนกแก่งแว่นนั่นล่ะผู้เว้านั่นบ่แม่นผู้อื่นดอก เว้าให้ลูกให้หลานเจ้าของนั่นล่ะ
บ่ได้ปรารถนาเอาอีกแล้วจั่งซั้นอีพ่อเอ้ยแต่ผู้เดียวก็พอแรงแล้วล่ะ
เออแม่นอยู่ดอกอีนั่งอยู่แต่ว่าอีนั่งนกแก่งแว่นบ่แล้วนะ กวดตาตาตาอยู่หันก็อยากได้ผัวอยู่นะ มาขอพอไปแต่งเขาเคยมือบ่ อีพอมากูเบาทางหน่อยว่าถ้ามาเอวอยู่นี่
เออ
พอบ่อนุญาตบ่อนุญาตเท่าเท่าทางแบบ จักคือเอาไปหยังมาบ่
ครับผม
จะของกระแปดทิพย์แล้วแม่ เที่ยวผัวเล็กหน่อยมันเกินที่หาปีแม่
โอ้ครับผม
โอ้ยเนาะมาอุกมาอ่ะ
อายุก็ 80แล้วยังสิเอาผัวเด็กน้อยอยู่
ที่เอาที่ผ่าฉันเรื่องเลย
อืมครับผม
มาขี่ร่ายเนาะ อึ้งนั่งนกแต่เบื้องสำคัญนะ
ครับผม
เอามันธรรมดาแปดคือเรายังบ่ไหว้อยู่
สำคัญเลยบ่ปู่
เออพ่อไหว้ช่วงเราเรื่องพ่อว่าอันนี้บ่ไหว้ความคือเนาะ
ครับ ครับผม
เป็นไปจังสันเนาะเนาะ
ครับ
อึ้งนั่งนกแก่งแว่นอายุ80
ครับ
อยากได้เด็กเด็ก15
โอ้ครับผม
อยากได้ 15มาเริ่ม
ครับ
เคยมือบ่ ก็ถือมือหลายบ้านรู้ดิเนาะ
ครับผม
เออว่ามันแต่อึ้งนั่งนกแก่งแว่นแบบผู้อื่นก็คือดูได้ผู้รังคนก็ได้เนาะ
ผู้ใดน้อนี่
นั่งดูอย่างว่าไม่ผู้คิดหรอก อย่าสงสัยกัน มึงคือร่องเบิ่งรู้มึงอยากตาย หัวนางดูนะ คักไงก็ปาก เอา อึ้งนั่งนกแก่งแว่นอยากได้กลับไปเอาลูกขั้นเขาเอามาบ่
ครับผม
ขั้นเขาเอาเอาเลยซื้อผ่านมานะลูกเนาะ
ครับ
ตัวพิจารณาดูนะลูกนะ อันใดควรอันใดบ่ควรก็พิจารณาเบิ่งแล้วลูกเด้อ ลูกร้านมามือนี่ก็ขอให้โชคให้ราภให้โชคให้มันชูผู้ชูคนดำดำด้วย หมดไปล่ะ
น้ำมนต์จ้ะปู่
เออหยัง
ลูกหลานเพิ่นขอน้ำมนต์ปู่
ขอน้ำมนต์สองขวด
เออขอน้ำมนต์ไปกิน
ครับ
สองขวดจ้ะปู่
เท่าแล้วก็ให้งามขึ้นกว่าเก่าบ่ลูก
จ้า
เออคือน้ำมนต์ให้แกพอเออก็ว่าไปเท่าไหร่ลืมขั้นบ่ว่ากับบ่ได้หัวขั้นบ่ตกหัวกับบ่ได้อาบน้ำ
ให้โชคให้หมานปู่ให้โชคให้หมานครับผม ครับผม
เออด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชื่อพระค้าพ่อปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุ้มอนุญาตบาทข้าวให้ลูกให้ร่างเออขึ้นนำม่นไป ให้ลูกร้านไปกินเออเก็บไข่ได้ป่วยก็ให้ช่วงให้เช่าเด้อลูกเด้อ นะโมพุทธายะนะมะพะจะพะคาถามหาจาระอุอังเอหิภิกขุทานังนิสิตังปฏิกะปะทาโรนะโมธัญญะปุติโหมักกะปะระระเรยะปูริยันโต
สาธุสาธุ
ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมาน
สาธุสาธุสาธุ
เอา ไปกินให้เข้าเก็บขา ปวดท้องปวดหัวก็ให้ช่วงให้เข้าแล้วลูกเด้อด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชื่อพระขาวช่วยปกปักรักษาลูกหลานบ้านเมืองให้รู้ชุ่มกินเด่น
สาธุสาธุ
ขอถืออวยพรให้แล้วลูกเด้อ
ครับ
ครับ
ขอพรจากองค์ปู่ชื่อพระขาวปู่ตาปู่พุ่มปู่บุตรคุ้มเจ้าชื่อเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่องชื่อชักชิดอยู่บ่อริเวณแห่งนี้พร้อมกับปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะ
ครับ
ประทานโชคลาภให้ลูกหลานด้วยขอให้ลูกหลานมือดูมือกึ่งบ่อึดบ่อยาก ขอเคิงเบิ้งหายให้พัดให้พายออกไปมือใจซึงหรือเข้ามาในชีวิตแล้วลูกเด้อ ขอให้เดินทางปลอดภัย
สาธุสาธุ
เนาะ อย่าลืมไปล้างรถ8585แล้วลูกเด้
โอ้
อ
ครับสาธุสาธุปู่
เจริญนะเจริญลูกเจริญ
สาธุสาธุ
โอ้ได้ไปล้างรถ85ไปมื้อนี้ มื้อนี้บอก85สองจุแล้ว
มื้อนี้มันวัน เสาร์